เที่ยวเกาหลีทิพย์อยากไปเกาะเชจู หรือที่คนเกาหลีเรียกว่าเชจูโด เพราะว่าเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดของเกาหลีใต้ และได้รับการจดทะเบียนจากองค์การยูเนสโก ให้เป็นมรดกทางธรรมชาติของโลก เนื่องจากความสวยงามของธรรมชาติที่เต็มไปด้วยสถานที่สวยๆ น่าสนใจมากมาย ผมจึงอยากพาครอบครัวไปพักผ่อนและเยี่ยมชมความสวยงามของธรรมชาติที่นี่ จะได้ถ่ายรูปครอบครัวเก็บไว้ เป็นความทรงจำที่ดี มีความหมายว่าครั้งหนึ่งเราเคยมาเยือนที่เกาะเชจู เกาะที่เป็นของขวัญอันล้ำค่าจากธรรมชาติ และจะถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดียต่างๆ ให้เพื่อนได้อิจฉาอยากจะมาเที่ยวตามด้วยนะ ที่สำคัญเลยก็คือ บนเกาะเชจู มีอากาศที่เย็นสบายตลอดทั้งปี ที่ไม่หนาวหรือร้อนจนเกินไป เหมาะแก่การท่องเที่ยวมากๆกอไก่ล้านตัว ไปชมกันว่าเชจูมีสถานที่ท่องเที่ยวไหนที่น่าสนใจบ้าง ไปชมกันเลย 1. อุทยานแห่งชาติฮันลาซาน ตั้งอยู่ใจกลางเกาะเชจู มีความสูงถึง 1,950 เมตร จากระดับน้ำทะเล นับว่าเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในเกาหลีใต้ กิจกรรมยอดนิยมของที่นี่ก็คือการปีนเขา ซึ่งเส้นทางนั้นเป็นเส้นทางที่ไม่ยากมากนัก และระยะทางโดยรวมประมาณ 10 กิโลเมตร โดยสามารถเดินเขาเส้นทางระยะสั้นใช้เวลา 1-2 ชั่วโมง และมีเส้นทาง 4-5 ชั่วโมง หรือเส้นทางระยะไกลสุดก็ต้องใช้เวลารวมๆ 7-8 ชั่วโมง ซึ่งเส้นทางนี้จะสามารถเห็นทะเลสาบที่เกิดจากปากปล่องภูเขาไฟที่เรียกว่าแบงนกดำได้ด้วย 2. หมู่บ้านซองอึบเป็นหมู่บ้านเกาหลีโบราณเล็กๆ เชิงเขาฮันลาซาน ผู้คนอาศัยอยู่ที่นี่มาเป็นระยะเวลานานจนถึงปัจจุบัน นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสถึงบรรยากาศย้อนยุคโบราณ ชิมอาหารท้องถิ่น และชมดนตรีพื้นเมือง นอกจากนี้บริเวณใจกลางหมู่บ้านยังมีต้นไม้อายุ100 ปีขึ้นอยู่ คือต้นเซลโควาซึ่งเป็นต้นไม้โบราณเกาหลี เป็นเสมือนจุดศูนย์กลางของหมู่บ้านที่ชาวบ้านให้ความสำคัญอีกด้วย 3. วัดยักษ์ชอนซา หรือวัดน้ำศักดิ์สิทธิ์ เป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดของเกาะเชจู ตัววัดมีขนาดใหญ่มาก โดยมีความสูงถึง 30 เมตร และมีพื้นที่กว่า 3,305 ตารางเมตร ภายในวัดมีพระพุทธรูปหลัก 3 องค์ เป็นสิ่งแทนถึงอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ได้แก่ พระพุทธรูปพระไวโรจนพุทธะสูงที่สุดในเกาหลีตั้งอยู่ มีความสูงถึง 5 เมตร ส่วนด้านซ้ายและขวา เป็นพระพุทธรูป 4 เมตร ซึ่งผู้คนนิยมมากราบไหว้และขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ 4. ยอดเขาซองซาน อินชุกบง เป็นเกาะภูเขาไฟที่ตั้งอยู่ในทะเลจีนตะวันออก ภูเขานี้เกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟใต้น้ำมากกว่า 100,000 ปี ปากปล่องภูเขาไฟมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 600 เมตร และมีความลึก 90 เมตร ซึ่งถ้าไต่ขึ้นไปบนยอดเขาก็จะสามารถพบกับวิวพาโนรามาของเชจู อันสวยงามอย่างแน่นอน เป็นหนึ่งในจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยงาม จนได้รับการจดทะเบียนให้เป็นมรดกของโลก 5. โขดหินยงดูอัม หรือโขดหินมังกร ตั้งอยู่บริเวณชายฝั่งด้านตะวันตกของเชจู โขดหินแห่งนี้เกิดจากการกัดกร่อนของคลื่นลมทะเลทำให้มีรูปทรงลักษณะเหมือนหัวมังกรกำลังอ้าปากส่งเสียงร้องคำราม และพยายามที่จะผุดขึ้นจากท้องทะเล 6. ดอกหญ้าพิงค์มูลลี่ บนเกาะเชจูจะบานสะพรั่งช่วงเดือนกันยายน ถึงพฤศจิกายน สามารถชมความสวยงามของดอกไม้นี้ ที่สวนโนริแม และอุทยานแห่งชาติฮูรี่ นักท่องเที่ยวนิยมมาชมความสวยงาม และเก็บภาพสวยๆที่นี่ รวมไปถึงคนเกาหลีก็นิยมมาถ่ายรูปพรีเวดดิ้งกันที่นี่เช่นกัน 7. พิพิธภัณฑ์คิตตี้แห่งเกาะเชจู ที่เหล่าแฟนๆของคิตตี้ห้ามพลาดเลย โดยภายในจะมีการจัดแสดงเกี่ยวกับประวัติของคิตตี้ มีภาพและศิลปะต่างๆ ร้านขายของที่ระลึก คาเฟ่ อีกทั้งยังมีการฉายหนังสามมิติเรื่องราวของคิตตี้อีกด้วย จึงอยากให้ทุกคนมาท่องเที่ยวเกาะเชจูกันเยอะๆ ยังมีธรรมชาติที่สวยงาม รอให้เราไปดำดื่ม ไปสัมผัสไออุ่น สถานที่ท่องเที่ยว ไปแล้วจะเกิดความตื่นตาตื่นใจ เกิดความสุข ความรัก ความหวงแหน และอยากจะอนุรักษ์สถานที่ท่องเที่ยวในธรรมชาติแบบนี้ให้อยู่คู่เกาหลีตลอดไป สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้มีความหลากหลาย เดินทางสะดวก ค่าเยี่ยมชมไม่แพง อาหารอร่อยถูกปาก ยืนหนึ่งมากจริงๆ ยกให้เป็นที่หนึ่งในใจ รักแล้วรักเลยไม่เปลี่ยนแปลง